ชุดขาวแดง เจ็บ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 อยู่หลังนี้แล้ว
เฮ้ย เอ้า
เฮ้ย คุณเอ้ยวัดบางซื่อผมฆ่าลุงวัดด้วยเนี่ย
อ้าว
เจ็บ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 อยู่หลังนี้แล้ว
ตัวนึง
โอ้โหเหี้ย
เฮ้ย เอ้า กูมัวจะมอง
โอ้โหเจ็บมาก
ไอ้สัส
โน่เจ็บแล้วพี่โน่
หมด หมดจะมองบ้านซ้ายแม่งล่อกูขวาล่อ
มา
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เอออย่างนั้นแหละยิงมันปะ เฮ้ยทางนี้ก็มา จะทันกูปะเนี่ย
โอ้ยลุงลุงลุงนี่ลุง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 หมาเขียวนี่ ลุงหมาเขียวหมาเขียว
อะไรเนี่ยหมดแม็กแล้วยังไม่โดนมึงเลย
อืม โนโนข้างหลังข้างหลังข้างหลังลงหลังแล้ว อ้อมหลังอ้อมหลังมาแล้วอ้อมหลังมาหลังสโมกหลังสโมกที่มาเขียว
โอ้ตายวง ตายวงไป
ทันไปทัน
ไม่ได้กินยานี่นะ
หน้าผมได้มาร์กหนึ่ง
เฮ้ยเอ้าเห็นได้ไงวะ
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
กำลัง ไอยาเนี่ย
เนี่ย
ชูกำลัง
อยู่ในบ้านเล็กพี่โน่
ตรงผมตรงผมตัวหนึ่งนะ
เฮ้ย คุณเอ้ยวัดบางซื่อผมฆ่าลุงวัดด้วยเนี่ย
อ้าว ไปซะแล้วลุง
<laughs> ลุงโทษทีเด้อลุงเด้อ
สวัสดีครับ
อ้อมมาทางนี้เห็นไหม
โอ้โหแม่งตี้เดียวกันไอ้เหี้ยแม่งฉีกมา
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
เนี่ยเขาวง
มีรถไหมล่ะ
ไม่มี